รำเมื่อสักครู่นะคะก็รำถวายเจ้าแม่นะคะเนื่องในครบหนึ่งหมื่น subscribe และที่สำคัญเป็นการฉลองก่อนวันเกิดหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าหนูเกิดพรุ่งนี้วันที่แปดมีนาคมก็เลยจะให้แม่ๆนะคะช่วยอวยพรนี่คือสาเหตุที่เลือกแม่ๆที่เป็นผู้มากประสบการณ์แห่งหมู่บ้านมารำเนาะ
อ่า
ก็จะให้แม่ๆผู้เฒ่าผู้แก่นะคะช่วยอวยพรนะคะ
เอาแบมือตรงตวงเลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอเข้าไปแป๊บนึงแอบถามแม่น้อยตอนนี้อายุเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่แล้ว
ลูกเอาจ้า
อ่า ช่วยรองช่วยรอง
อ้าว
นะคะ
To you
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy
เอาตรงนี้เลยนะ
ค่ะขอสามรอบอ่ะ
ให้ แข็ง
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะ
แรง ตีคล้องหน่อยค่ะ รับโชค
ตีของหน่อยตีของหน่อย
ของหน่อยเรื่องของหน่อยอ่ะ
จ้า
เอฟเจเอฟเจตีของหน่อย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อันนี้อะไรที่
ร่ำรวยร่ำรวย
แรง
ตอนนี้นะครับ
สวยวันสวยคืน
เด้งเด้อ
แข็งแรงแข็ง
คล้ายวันเกิดเหรอครับ
วันวันคล้ายวันเกิดนะ
แรง
มือสองข้าง
ครับ
นะคะ
จับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง
อ่า
ปากน้อยๆ พูดอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง
เออ
หันซ้ายให้เงินมาหันขวาให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน
เออ ค่ะ
ขอให้เงินแสนเข้าบ้าน
เออ
เงินล้านเข้ากระเป๋านะคะ
สาธุ สาธุ
พี่พี่น้อยเพิ่งยี่ห้าเหรออายุสี่สิบแปดครับวันนี้
Happy Birthday นะคะแอดน้อย ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นวันเกิด
พี่น้อยครับถามหน่อยครับ
ครบ ครบครบกี่ขวบครับ
ขอขอบคุณ
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
ขอขอบคุณเอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะที่
ครบกี่ขวบครับ
เท่าไหร่ครับห้ามถามเรื่องอายุกับน้ำหนักผู้หญิงโอ้ย
ติดตาม
สามสิบ
สามสิบห้าโอ้สามสิบหก
สามหก
ฝากกดไลค์กดแชร์ tukta saowsuphan channel ด้วย
นึกว่าสี่สิบแปดนะไม่ใช่นะ
เอานึกว่าแอนน้อยเป็นพี่เขาเนี่ยเนี่ย
นะคะ
เออเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับ Happy birthday
ขอบคุณค่ะ
ของนะคะดังๆตีความรับโชค
น้อยน้อยตีกองเลยนะครับ
ตีคล้องค่ะ
แล้วย่าอาชีพล่ะครับ
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้ว
ปุ่ง
ห้าสองค่
ปุ่ม
ห้าสิบสองเออ
ะถามถึงเรื่องอายุเขาบอกว่ามันหยาบ
ปุ่ม
มันหยาบคายอ๋อแล้วใครพี่พงษ์บอกให้ถาม
ตีของรับโชค โชคดีมีชัย
ถามใคร
แอดน้อยนะครับก็ได้
ย่า
สุขสันต์วันเกิด
พรนะครับจากแม่แม่
ตอบเอฟ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ซีตลอดย่า
แอดน้อย
เอองวดนี้สามสิบหก
ก็อายุ
ช่อง
นะ
สามสิบ
แดกเดอร์นะคะตอนนี้
เอฟซี
แล้ว
แอดน้อยนะครับ
หลับ
Happy birthday
ค่ะ Happy Birthday.